คนในกิลเราอะจำไม่ได้คุ้น
ใครอะ
เซเว่นเนี่ย
เออไม่ใช่ครับ กิวไหนไม่รู้ผมมีเพื่อนอยู่
เจอเขาบ่อยเขาชอบเล่น
กิว
ของเบ้ง
กิว จีนกิวภาษาจีน
ของดี
ของดี กินขนมก่อนกินของหวานก่อนคุณเซอร์เก้ พลาดแล้ว
ไปแล้วไอ้เหี้ยมาแล้วมีคนมาแล้ว น้องตายหมดเลย น้องตายไปกี่ตัววะเนี่ย
ข้างหลังนะอุ้ยอุ้ยโดนล้อม
ผมรู้ว่าผมอยู่ข้างล่าง
สวยแล้วโดนล้อม
ตีลีโอไม่เข้า
โอ้ยเซแม่งช็อกเลยไอ้เหี้ย เหี้ยวิ่งมาเจอผม
โอ้ ดูแล้วดู13แล้ว เออ
โดนอะไรทำไมโล่แตก
ดูในเว็บ
มันไปลุมใครไม่รู้เนี่ยไอตัวหอกอะ
อุ้ยอุ้ย ออกมา หนีก่อน อุ้ยออกไม่ได้
โอ้โหคุณ เซอร์เก้วิ่งทียังหายเลย โลกกระดองเต่า สับกลางก็แรงเอ้า ข้างบนเป็นเตียวเป่าวะน่ะ แล้วมันก็เล็งจะมาตรง
ไอ้เหี้ยมันเป็นผมมันวิ่งไล่แทงผม นินจามึง ไร้สาระไอ้เหี้ยบวกใครไม่บวกบวกกับซีซ่า สัตว์ มึงเท่มากเลยไอ้เหี้ยบวกกับซีซ่า โคตรเฟี้ยวไอ้เหี้ย
วงแตกคนละทางของทางแล้ว เฮ้ยทำไมผมวิ่งช้าแท้ โดนไล่ตูดเลยนะ
ช่วยไม่ได้ว่ะเป็นหอกอะ
เข้าจังหวะแรกคือ
กลัวลูกน้องไปแอบก่อน
โดนลุมโดนลุม
ลองไปแอบก่อนมาตัวสุดท้ายของ
อุ้ยอุ้ย
ปะโถเยี่ยนมันวิ่งมาบอก
ฮะ
จริงจ้ะ โหเตียวเปาแม่งเต็มกองเลย ผมส่องชาวบ้านแล้วเฮะ ซีซ่าก็ยังเยอะอยู่ อ๋อนินจาเราใช่ไหมที่ไปบวกกับซีซ่า
ใช่ ผมบอกว่ามันเกรียน
บ้าบอ โอ้ยคุณดีว่าดาบเฟี้ยวอ่ะ โอ้โหแม่งกระโดดไป สู้ๆนะคุณดีว่าผมส่องคุณอยู่นะ
คุณดูเลือดผมดิ
เคลียร์ลูกน้องมันเคลียร์ลูกน้องมัน
แม่งกระโดดฟันซีซ่า น่าจะโดนลุมตายซีซ่าเรียบร้อย
อุ้ยมาแล้วถอยถอย
อ้าวใครซวยวะน่ะ
เล่นมาเลยชนะแล้วเนี่ย พวกคุณเล่นเก่งกันนะ มีอมูเนสตอดหลังให้อีก เอาตัวรอดก่อนเอาตัวรอดก่อนให้ทหารให้ธนูยิงนะ
ฟันธนูแบบเต็มที่
ไม่นะคุณดิวัฒน์ เอาตัวรอดก่อนได้เปรียบแล้ว
เฮ้ยทหารมันจะหมดแล้ว
เทคนิคเยอะไอ้สัตว์
<laughs> เทคนิคเยอะ
เทคนิคเยอะเหรอฮะเทคนิค โดนนะโดนไปทีนะ
ไอ้เหี้ย
เทคนิคเยอะไอ้สัตว์
แม่นไหม
สวย
เล่นยื้อ ให้คุณซื้อ
มาตีละกงตีกาโหลบเหี้ย
ให้คุณเซอร์เก้เก็บเอา
หมดจัด